สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งเด้อวิธีปลูกกันใบกะเพราบ้านเฮา ตัวอย่างเบิ่งไว้ ตั้ง ขั้นตอนแรกต้องเอาถ่านใส่ก่อน ขั้นตอนที่สอง เอาดินใส่ ดินนี่ตากแดดก่อนเด้อ คันดินนั่นอยู่ในกระสอบ เขาขายเป็นกระสอบ ให้ตากแดดก่อน ตากแดด ให้มันร้อน ให้มันแห้งก่อนจักหน่อย อย่าให้มันเป็นก้อนจับกัน ถ้ามันเป็นก้อนก็เฮ็ดให้มันเป็นผง ถ้าใส่ถ่านแล้วมันสิมีช่องระบายข้างล่าง ระบายน้ำข้างล่าง หยังมันก็สิได้หายใจคือคนนั่นแหละ มีช่องหายใจ คนก็สิหายใจได้สะดวกคือคนนั่นแหละ ใส่ จะใส่กระถาง กระถางรุ่นนี้ต้องใส่ประมาณนี้ล่ะ วงคันนี่ล่ะ อย่าใส่หลาย บ่ต้องใส่เต็ม เพราะว่าถ้ามันโดนอีกจักหน่อย ดินมันสิยุบลง เราก็ต้องใส่ดินเพิ่ม ใส่ดินส่ำนี้ก่อน เพราะว่าใส่ให้เพียงนี้เด้อ เพียงคันลงข้างล่าง ใส่ส่ำนี้ก่อน ถ้าหากเฮาปลูก เฮาหดน้ำไปอีกจักหน่อย ปลูกโดนอีกจักหน่อย เฮาหดน้ำแล้วก็ดินมันสิยุบลง เฮาก็เอาดินใส่อีก ตอนนี้เอาดินใส่พอประมาณก่อน ส่ำนี้ สิปลูกได้อยู่ตินี่ ปลูกได้อยู่ดอก ปลูกแต่ของกินล่ะ พื้นที่มันน้อย ปลูกดอกไม้ก็ได้ ขวดเอานี่ละ เวลาขวดเอาออกจากกระถางนี่ให้ขวดเอาดินนำเด้อ ว่ามันจั่งสิบ่แห้ง สิบ่เหี่ยว เพราะว่ามันจั่งสิบ่ซอกไง ถ้าฮากมันอยู่กับดินนั่นของเก่าอยู่ ก้นหลุมตื้นๆ อย่าไปขุดเลิกเด้อ เดี๋ยวฮากมันสิเน่าอีกละ คันมันหลายต้นติดกันก็แบ่ง จักหน่อยมันก็ขึ้นหลาย หลายต้นโพด สี่ต้นโพดเว้ย นะ แบ่ง เนี่ย จักหน่อยมันก็งามไป ต้น ต้นไม้ต้องใส่ใจจักหน่อย เอาใจเขามาใส่ใจเราจักหน่อยก็สิงาม บ่แม่นเอาลงดินซื่อๆ เปลือกไข่ใช่ไหม งามนะ ปุ๋ยอินทรีย์ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นำ พากันเฮ็ดหยังเนาะ คือเสียงดัง ไข่อะ กินแล้วก็เอาเปลือกมาเก็บไว้ ใส่ต้นไม้มันงาม แล้วก็สิใส่น้ำ นี่ น้ำปุ๋ยอินทรีย์หมักไว้ เหม็นคือจั่งหยังนี่ดอก หมักไว้ได้เดือนหนึ่งแล้ว หมักน้ำ ใส่น้ำข้าว ใส่ไข่ ใส่เอ็มร้อย หดลงไปจักหน่อย ผสมกับน้ำเอาเด้อบาดนี้ ใส่ละน้ำ <laughs> น้ำทันได้ตักมาอยู่ เอาน้ำใส่ ผสมกับน้ำอยู่ ใส่ประมาณ อย่าใส่หลายเด้อ มันสิเหม็นคัก ใส่ประมาณครึ่งแก้วนี่ละ หดก่อน ผสมกับน้ำ อย่าฟ้าวหดน้ำหลาย มันสิตาย มันสิแห้ง สีงามแล้วนะ ผู้ใดอยากถามสูตรให้เขียนมาถามเด้อ ปลูกไปแล้วกระถางนึง <laughs> วันบินว่อนเลย เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันเหม็น หมักไว้มันเหม็น เพื่อนบ้านปิดประตูเลย เหม็นหลาย <laughs> เอาแค่นี้ละพี่น้องเอ้ย